มายามเบ็ดนำพ่อใหญ่ไส้จ้ะเราสิได้จักโตบ่มื้อนี้ แต่ว่าเราอยู่ฝั่งพู้นพี่น้อง บรรยากาศดีปลาอยู่ห้องเจ้าของจ้ะ น้ำบกลงแล้ว
มูตะเตียกินสูงามอยู่
ปลาจ่อย
มูตะเตียเอาไปกินเลย ขาบข้าปากที่เพิ่งไปก็ได้
น้ำกระบกลงแล้ว ใส่เหยื่อปูเนาะ
ไปหายำปูก่อนเคยมาเอาเงิน
ว่างหันนี่บ่
ปูนหน่อย ปูนเขาหูหมดแล้วปู ต้นอันนี้ เอ็นลงน้ำเลยเว้ย มันล่มแล้วนะ เดี๋ยวตัดออก ตึกเลยว่าแหปี
จักแล้ว
มันจะมีแต่ตะปู
ตะปูคือมีตะปู
อันนี้เด้ลีลุงไหวเด้แตกมา
บ่
มีขึ้นพี่เบิดเลย
โอ้ยลีแตกน้ำมาแห้ง <laughs> สูบติ <laughs> สูบเอาตะปูขึ้น <laughs> โอ้ยปลาบ่อนเนาะปุ่นน่ะ
เอ้ยหมู่บ้านนี่ตอนมันยามแรงมันไหลสวบ มันสวบอันปลาซิวแหมบุ่มบับบุ่มบับ
เออนั่นปลาซิวเต้นดงเดงดงเดงอยู่ มันอันพอมีกินปลาก็ได้
เออมีแต่หลี
ยามมื้อเช้า บ่อนดีอยู่ บักหมากก็สูงใหญ่งามแรงจ้ะ กำลังออกดอก เริ่มทยอยออก
แต่หมากสูงคือหมากเตี้ยยังจะหมากสูง
พยายามเบ็ดกันต่อจ้ะ หมากอันนี้เฮาสิเป็นดอกบนผู้ปีนี่
จากปีนแต่ปีแรก
ลิ้นจีเนาะพอหนึ่งจ้ะ ต้นงามดีอยู่
ปีแรกปลูกเป็นดอกอยู่มันบ่จับ
บ่ต้องแนมทั้งผืนมันหกจ้ะพี่น้อง <laughs> ถืกฝนแล้วก็หญ้าขึ้นมาอีกล่ะ กล้วยตายพายแล้ว
หากำลังสิ
บัดมองเอาต้นพันธุ์มานี่บ่เป็นพายได้จ้ะพี่น้องนี่ สุดนี่บ่แม่นสิสามสิบสี่สิบปีแล้วบ่นี่ ออกแม่แพร่ลูกกล้วยกล้วย <laughs> มันบ่เป็นพาย ขุดเอาจากนี่แหละจ้ะไปปลูกในสวน
มีแค่ ที่มีไทยบัญชาติ ปูตายเล่นปูค่อยจนตายเลย บ่คือเที่ยวก่อน เที่ยวก่อนนี่โอ้ยได้รุ่นคักแต่ละรอบ
นกกดหลายๆนี่ดีบ่พ่อใหญ่ไส ฟังเสียงฮ้องมันนี่
บ่ บ่ดี
ยามกลางคืนนอนอยู่สวนนี่ก็เป็นตาย้านอยู่เดะจ้ะ
มันกินกะปอมคักกว่าคนอีกเด้นี่
อื้อ
ตอนกินอยู่เบิดปีมันไล่กิน
กะปอมเอามา
คนกินอยู่เดือนสองเดือนพุ่น
เอามาปล่อยไว้อยู่สวนบ่ยั้งเลย
กะปอมอยู่สวนหลายๆหายเบิดเลย นกกดลงนกกดเข้า มันกินชิบหายกว่าคนกิน
นกกด นกกระปูด
วันนี้มีหยังล่ะมากินนกกด
ปวดเสียงป่า
ผู้ออกกดก็บ่ฮู้หยังดอก บ่ได้ศึกษาอีหลีดอก
บักบวบบ่มีบ่ไปแกงใส่ปลา แต่ดอกบ่มีหน่วย ฟังเสียงนกกดฮ้อง ถ่าอยู่พี้เด้อ ต้นสูงแรงจ้ะ กล้วย ซุ่มซุ่มฝนตกแรงสองมื้อต่อกัน เดี๋ยวไปถ่าเลาอยู่เถียงจ้ะ เรามาแต่ยามเบ็ด
ได้สวย
ตัวงามอยู่จ้ะได้ตัวหนึ่ง
บ่หลับ
ร้อนหลายมีฮอดพัดลมโซลาร์เซลล์จ้ะ เอาออกมา เอามาตากสิ คั่วตากแดดไว้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า หากินไปนำพี่น้อง
ตัวงาม
สวัสดีจ้า